ทำไมถึงกลับมาทําแบรนด์นะคะต้องบอกเลยว่าเมื่อ6ปีที่แล้วเนี่ยใครที่ติดตามชีวิตจ๊ะจะรู้ว่าจ๊ะเนี่ยเคยเป็นเจ้าของแบรนด์แหละก็คือทาสครับเหมือนกันนี่แหละเป็นสครับเกลือสีดําเหมือนกันเลยชื่อว่าสครับจ๊ะออแล้วครั้งนี้ที่กลับมาทําเพราะอะไรรู้ปะ่ะเพราะเวลาเราไร้สดเว้ยไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่ชอบมีคนมาบอกว่าแม่แม่กลับมาทําสครับเผื่อสครับแม่ใช้ดีมากเลยทําไมถึงกลับมาทําเพราะว่าบ้าย,ยอคะ่ะและตอนนี้มีคําถามนะ แล,แล้วตอนนั้นเลิกทําทําไมฉันบอกตรงๆว่าตอนนั้นฉันเป็นซีอที่แบบว่าฉันปวดหัวมากนะคะเพราะว่าตอนนั้นไม่มีหลังบ้านเลยทุกคนคือแบบตัวเราเลยนะแล้วก็สมัครตัวแทนใช่ไหมคะคุณมาสมัครตัวแทนเยอะมาก6ปีที่แล้วตั้งตัวรับไม่ทันขายไปได้ประมาณแสนกว่ากระปุกปัญหาประมาณล้านแปดค่ะตอนนั้นนะคะเลยรู้สึกว่าฉันไม่เป็นเจ้าของแบรนด์แล้วฉันไม่ทำแล้วแต่ก็กลับมาทําอีกนะคะฝากด้วยนะคะเจข่าวค่ะคุวหอกอะไรกับการทําแบรนด์ครั้งนี้ไหม ถ้าเราตอบแบบว่าเป็นเป็นอีจ้าเลยเอาแบบเป็นอีจ้าเลยไม่ต้องเป็นลุกซีโอนะคะไม่คาดหวังอะไรเลย <laughs> สิ่งที่ทําแบรนด์ครั้งนี้แล้วรู้สึกว่าฉันจะประสบความสําเร็จก็คือคนที่เขาใช้แล้วเขากลับมาบอกว่าพี่จ้าสครับพี่จ้าใช้ดีจังเลยพี่จ้าโลชั่นพี่จ้าใช้ดีมาก หอมมากกลับมาบอกแล้วคือเนี้ยอันเนี้ยนนคือถือว่าประสบความสาเร็จแล้วจะบอกก่อนนะคะว่าต้นทุนจ้ามันต้องพันที่จะสูงเพราะว่าด้วยสารสก,กัดของเราเนี่ยพรีเมียมแล้วเน้นความปลอดภัยและเห็นผลจริงแต่เราขายในะราคาที่แบบราคาแมสจับต้องได้ แต่ทุกอย่างดูพรีเมียมดูลักชัวรี่เพราะว่าอะไรหรือป้าเรามีความรู้สึกว่าสักเซสของเราที่สุดประสบความสําเร็จของเราที่สุดคือคนใช้และบอกต่อคนใช้แล้วกลับมารีวิวแค่เนี้ยประสบความสําเร็จแล้วค่ะฝากด้วยนะคะสะครับเจคาวกับโลชั่นเจคาวนะคะ